อ่า ตอนนี้ทุกคนก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ คุณครูอิง คุณหมออิง คนสวยก็กินข้าวเสร็จแล้ว อิ่มแล้ว นางคนสวยก็ว้ายเครื่องผมเนาะบ่ตกเลยเนาะทรงผมสวยมากเลยขอบคุณที่ตั้งใจ
ไง
มันเช้าโพดแต่ว่าก็หิวหิวแต่หั้นกินบ่ได้แต่ว่าหั้นแซ่บแซ่บ
ไปอันนี้ว่ามันเจ็บไปวัด
ขอบคุณค่ะ ฮะบักแตงคือตาแซ่บแท้บ่มีมีดปาดอยู่กินบักแตงอะ
พี่ปุ๊
โลเท่าใดค่ะ
เอามือปาดเลย เอามือปาดเลย
โลเท่าใดจ้า
ลูกลูกละแปดสิบหรือเปล่าเลขยังนี่
ลูกละ ยี่สิบ
อันนี้แปดสิบ
อ๋อแปดสิบ
แต่ว่าก็บ่มีมีดปาดคือเก่าแหละ
วงเอียง
เอาข้าวด้วย
ขอให้แม่ติ๋มขึ้นก่อนนะคะ
บ่ใครฮกดอกพี่น้องบ่ใครสิฮกเท่าใด
ขนาดไม่ใช่รถบ้านนะนี่ อะไรนะ แมนครับ ขอบคุณครับ
ไปเลยค่ะ
เมียหนึ่งไว้เฝ้าเรือนชาน
พุ่มเจียวเมียน่ะ
เมียสอง
ผูกแขน
พี่พุ่มเจียวเมียน่ะ
บัวเอาเมียจังไหน
อยู่อ่ะพี่พุ่มจะเอาอันนั้นเนสามี
นี่หนูมีแต่แม่ติ๋มนี่ล่ะกับแม่หน่อย
ไม่บ่บ่เกิดเป็นคนมานี่สูนให้ไผจักเที่ยบ่ <laughs> ฮะ ให้ถามแหน่ด่าไผเป็นบ่สูนให้ไผเป็นจักเที่ยบ่
เออ
บู๊
แม่หน่อยมาไปเลย
เอาไปเลยว่า
เอ้าเราไปถ่าย MV ไหลเราที่ไปเลย
นี่แม่แม่มันเป็นหยังคือบ่เข้า
เฮ้ยให้แบบ ให้แบบป๋าเอกมาปิดป๋าเอกมาปิด
ไม่ได้
ไม่รู้มันจีจะไม่ได้จับเบิด
ถ้าหนูลงไปปีนอยู่สิเข้าทางใด
ฮะบ่แม่นนี่เธอเกิดมาเป็นคนนี่เธอเครียดให้ไผจักเที่ยบ่แบบว่าโวยวายแบบเอตโลจั่งซี้แหม
บ่
อันใดก่อนนะ
แบบว่าโวยวายเอตโลแบบด่าซาด่าซาจั่งซี้แบบ
บ่เคยอะ
สูนเด้อิหยังซี้
อืม
คือสูนหลายแท้อิหยังซี้เอาเอาตรงๆเอาตรง
อืม
บ่เคยมี
บ่
แล้วก็เคยมีให้เคยเคยมีผู้ผู้ใดมาว่าให้แบบเครียดแบบคักๆบ่
มี หนูก็สิหนูก็สิย่างหนี
เฮ็ดแหน่บัดนี้ โอ้ <laughs> เป็นหยังคือย่างหนี
ขี้เกียจ โต้วาที
อืมแล้วแล้วเขาตอบว่าจั่งใดบัดนี้
เขาก็แล้วเลยแหล้ว เขาก็บ่เว้าหยังต่อ
เพราะว่าเราบ่เถียงเขา
แม่น
ด่าว่าเรื่องหยังส่วนมาก
ส่วนมากบ่ มัน มันก็แล้วแต่เหตุการณ์
แนวใดนี่เหตุการณ์แนวใด
ก็คือเหตุการณ์เมื่อคืนนั่นล่ะ
เออ
อ๋อเหตุการณ์เมื่อคืนน่ะบ่
เข้าใจ เข้าใจอยู่ หมายถึงว่าแบบ แต่ว่าพี่น้องแม่ติ๋มก็บ่เคยเห็นน้องเครียดขมให้ไผอีหลี
บ่เคยครับ
บ่เคย น้องเป็นคนที่จิตใจดีมาก
สูนหลายก็ อิงอย่าทำ
ฮะ อะไรนะ
หนูอย่าทำ จั่งซี้
ส่ำนั้นคันสูสูนหลายเติบบ่
สูนหลายแต่ว่าในใจนี่
เคยสูนให้อุ๋งอิ๋งบ่ อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนี่ลุกมาคุยกันก่อนนี่ ลุกมาคุยก่อนพี่ภูมิแบบ
ลาสินอนแล้วเราบ่อยากคุย
ไม่ไม่โผล่หน้ามาหามันก่อนเร็ว
พี่ภูมิเว้าให้หลาเดะน่ะ
บ่หมายถึงมาพี่ภูมิเคยเคยแบบโมโหให้หนูอยู่นะ
โมโหเหรอ
โมโหแล้วบอกว่าไง
หนูจะเอาแบบนี้นะ หนูจะทรงนี้นะ
เออ
นี้นะ ฟัง
เออ นางก็บอกว่าฟัง
แค่นี้
อืม
ด่าบ่เป็นดอกพี่น้องแบบ
เออ
ถ้าด่าก็คือละโตนำก้น
บ่น้องบ่ด่าบ่เป็นอีหลี
อืม ด่าบ่เป็น
แต่ว่านี่ก็สิเอาแต่ใจของมา เอาส่งแมงกะเบี้ยส่งแมงกะบี้ แมงกะเบี้ยซื้อได้ไปบัดนี้
บ่มี
มักหลายแมงกะเบี้ย
แต่ว่า โอ๊ยขี้มูกฉันออก
โอ๊ย อย่าให้มันมาย่อยสินี่แม่ติ๋ว
สิเป็นหวัดเนาะนางหาซื้อแมงกะบี้น่ะ บักหลายมื้อแล้วบ่ได้จักเที่ยพี่น้อง
บ่ได้พ้อหยัง ไปฮอดหม้องก็ลืม
มันบ่มี ไม่ มันไม่มีขายลูก แมงกะบี้น่ะมันมีขาย เจ้าเอิ้นว่าหยังก่อแมงกะบี้บ่
แม่น
แมงกะเบี้ยรึแมงกะบี้ก่อ
ไปกระบี่
ถ้าแม่นบ้านเราเอิ้นผีเสื้อ แต่ว่าผู้เฒ่าเก่าน่ะเอิ้นแมงกะบี้ แมงกะเบี้ย เออ สิเอามาติดผมน่ะบ่ทรงนางฟ้าน่ะบ่เปียๆแม่นบ่
แม่น
ให้มันเอามาจับผมน่ะบ่อื
แม่นแต่
มพี่น้อง ถ้าพี่ภูมิโกรธ
ข้าวโพดไหม
ข้าวโพดเหรอ กินกินกินฮ้อนบ่
กินตากแดด
แฮมขึ้นบ่คันแฮมขึ้นบ่เอา แฮมขึ้นบ่คันแฮมขึ้นบ่ซื้อ
ว่าจ้าว่าแต่ต้ม ก่อนเลยจ้า
กินตากแดดฮ้อนอยู่แต่กินตากแดดมาลงมา
ว่าหอนยี่หลีต้มไหม
เอาสองอัน
สดบ่ค่ะ สดบ่
รถอยู่จ้า
โดนจ้าหาสิบบาทจ้า
ข่อยเมื่อยเจ้า
ลูกว่าแต่ต้มไหมค่ะ
อันจักบาทนั่น
ลุงละยี่สิบห้าบาทจ้า
อ๋อ บ้านทงละ50เพิ่นขายสร้างตึกบ่
ฮ้อนบ่ฮ้อนมาฮ้อน ตอนนี้ฮ้อนอยู่
คันขายคันทง50นี่สิถามมาขายสร้างตึกบ่ก็สิว่าจั่งซี้ บ่หยอกได้ไหมค่ะ
อ้าวเราข่อยเมื่อยข่อยเป็นหนาข่อย
บ๊ายบายนะคะ
อย่าว่าเด้อว่าอยากได้เมียหญิง
ไง
แม่ก็ได้
บ่ถ้าเห็นแม่ค้างามเธออย่าบอกว่า อยากได้เมียจั่งซี้ฉันผูกหมดมีอะไรฉันมีอะไรฉันผูกหมดเลย เงินลำปีนี้ก็บ่จนฉันผูกเจ้าหมดเลยอะบ่อัน อันบ่าวภูมิ
บ่เอา บ่เอาแม่
เออเอาห่าแม่อยากได้หลานเฮ็ดจั่งใด
โว้ย
ไปซื้ออยู่
เติมน้ำได้อีกบ่
ไปซื้อตุ๊กตามันอุ้ม
อืม
อยากได้หลานพะนะแม่โอ้บ่ได้
เออมันหวานโพด
นั่นเด้อีหล่าผู้เดียวก็พอแล้วล่ะแม่
อืมอีหล่าผู้เดียวก็ปวดหัวพอแล้วเนาะป๊าดขนาดนอนยังงามเดะพี่น้องป๊าดมื้อนี้งามแรงพี่น้องนางหล้างามแรงป๊าดคันยามเราญ้องก็บ่ตอบบ่ปากคันยามเราบ่ญ้องก็คุณถามคุมถามเราลูกงามบ่หนูงามบ่โน่นนี่นั่นอื้อคิดว่าเจ้าของงามบ่มื้อนี้
งามจ้ะ
จนว่าล้างหน้าแม่นบ่
ล้าง
อืมแม่ติ๋มก็คันล้างคือกันล่ะ
โอ้เจ็บท้องแล้วบัด
คุณหมอนอิงส่งเสียงหน่อยจ้า
จ้า
เพิ่นนอนแล้วพี่น้อง โอเค ปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิปให้หน่อยคนสวย
โอ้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 ค่ะ ฝากติดตาม พวกเข้าหอมด้วยค่ะ แล้วก็ติดตามช่องไม้น้องอุ๋งอิงนำ
มีอยู่บ่
นี่ช่องเกาะติดอุ้งอิงไง
กดติดองค์อิงเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม
ค่ะ
อ่าน้องเพิ่นนำเป็นช่อง เป็นช่องใหญ่ช่องของบอสล่ะ อืม
แมนค่ะ
เกาะติดน้องอุ๋งอิ๋ง มีคำว่า
ลำเพลิน
Official ด้วยไหม ไม่มี
แมนค่ะ
เกาะติด
เกาะติดอุงอิงลำเพลิน Official
อุ๋งอิ๋ง เกาะติดอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official อันนี้ช่อง
ภูมิใจช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ค่ะ
โอ้
บอกเก่งได้มือนี่เนาะ
เอาเอาผ้าพระเวทนำบ่มันยาวหลาย <laughs> ยาวปานผ้าพระเวทให้แม่ติ๋มจำแม่ติ๋มก็จำบ่ได้ เกาะติดอิหยังก่อโอ๊ย
ไม่ใช่
จำอะไรยี่ลี
ปวดหัว
ติดเกาะ
โอ๊ย
ช่องช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้า
อุง
อุ้ง
ช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official
ตาโต ตาเจ้าของช่องยังจำเจ้าของบ่ได้เออ
คือว่าเอาช่างแต่งหน้าภูมิใจน้องอุ๋งอิงลำเพลิน Official
นี่ปานพาพระเวีย
ซ้ำกัน ซ้ำเก่า ภูมิใจ
ถ้าพวกไปวัด
เออ
ช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
ภูมิใจช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official พระเอกเดี๋ยวพระเอกช่องหยังสมมุติว่าจะมีช่องเอาบาดูพอ
อยากขาว Official
พ่อแม่ พ่อแม่น้องอุ๋งอิงลำเพลิน Official
ใช่ ต้องเป็นพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official
โอเค
เร็วๆนี้
เร็วๆนี่ละจ้า
อย่าลืม อย่าลืมจักจักจักโมงเร็วๆนี้จักมือ
จากเร็ว
จักมือ
หืม
จักมือ
จักว่าบอดบ่ทันอนุมัติอยู่
เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
เพิ่นว่าจังไดอีกว่า
บ่ได้ถามเขาคุยเรื่องงาน
นะคะขอบคุณค่ะ